ช่วงนี้มันติดอยู่ในหัวผมมากเลยครับไฮ้ดิ่งดิ่งดอยโฮ คลิปนี้นะผมเลยจะมาเล่นไฮ้ดิ่งดิ่งดอยโฮสายแรงที่สุดบนเวทีโคตรจะเฟี้ยวนอกเวทีผมก็เลยหนึ่งหนึ่งกับเซฟิตซะเลยแต่ลืมไปว่าผมเอาพลังแฝง Curse of Death มานี่หว่าบางชิบหายตุยไปหนึ่งกลับมาอีกครั้งรอบนี้ผมก็เลยจิ้มใส่มาจ้าแบบไฮ้ดิ่งดิ่งดอยโฮคริแตกไปห้าร้อยแปดสิบสี่มาจ้าลงไปนอนเลยฮะแม่ดูอยู่ก็ขึ้นมาแบบไม่มี ulti ผมก็เลยไฮ้ดิ่งดิ่งข้ามหินไปคริแตกไปเจ็ดร้อยสี่สิบห้าเก็บงานมาได้อีกหนึ่งตัวแต่สงสัยว่าเวทีนี้ผมจะเฟี้ยวเกินไปหน่อยฝั่งตรงข้ามเขาเลยเชิญเพื่อนมาเยอะแยะเลยผมออกรองเท้าลด cooldown กับโอมิอาร์มชิ้นแรกกะให้ได้ cooldown เยอะๆจะได้รำแบบลื่นๆช็อตนี้ผมก็เลยไฮ้ดิ่งดิ่งดอยโฮใส่มาจ้าแต่พี่มาจ้า ulti หลบไปพี่ซิวผมเลยกระโดดเข้าไปไล่อย่างต่อเนื่องแต่มาจ้าก็จุกข้างๆออกมาแต่ผมก็ดักไว้ก่อนและเข้าไปจิ้มคริ หนึ่งพันสี่สิบ และ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ลงไปนอนเลยพี่มาจ้าแต่วีโร่ตัวนี้มันอะไรวะเนี่ยเก็บเพื่อนเราไปเฉยในป้อมเออตอนนี้ไฮ้ดิ่งดิ่งของผมมีดาบคริแล้วและผมคริแรงมากคริทีพันห้าเลยทีเดียวแต่เหมือนว่าจะลืมอะไรไปนิดหน่อยนี่เราเล่นสายแรงที่สุดนี่หว่าบางชิบหายตุยเลยผมว่าตอนนี้ damage ของผมไม่ได้มาจากการลำและมันมาจากการจิ้มธรรมดาซะมากกว่าผมก็เลย flick ulti ยืดระยะเข้าไปจิ้มใส่ฮายาเตะลงไปนอนแต่พอเวลาใน fight จริงๆนี่ลำไม่ไหวนะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยเป็นวูบและช็อตนี้เรากำลังจะจบบ้านแต่พี่เทวพลาดไปโดนอเลเตอร์หมับเขาให้ผมเลย flick ดอกเข้าไปช่วยกะจะแลกๆกันไปเลยผมจิ้มทีคริ สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม และจิ้มอีกทีคริ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด แรงโคตรๆแต่ก็เท่านั้นแหละฮะมันบางเกินโดนนิดโดนหน่อยวูบหลับเฉยและนี่คือไฮดิ่งดิ่งดอยโฮสายแรงที่สุดครับเอาไปเล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับแต่อย่าเอาไปเล่นจริงๆในแรงนะบางเกิน